เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผม ในที่สุดนะฮะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Lord Knight สายพ่นนั่นเองนะครับผมแปะโป้งกันไว้นานแล้วนะฮะ วันนี้เราจะมาสรุปกันสักทีว่า Lord Knight สายพ่นเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะผม บางคนนี่เขาลองกันจนเป็น Rune Knight กันหมดแล้วนะครับอ๋อไม่เป็นไรนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็น Rune Knight นะครับผมวันนี้เราจะรู้เรื่องกันแน่นอนนะครับ โอเค การเป็น Lord Knight นะครับผมสายพ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันก็เท่าที่ดูนะฮะเก็บเลเวลลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ลำบากมากมายอะไรนะผมตอนแรกผมก็คิดว่ามันลำบากแหละแต่มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของ status ก่อนละกันนะ status ของ Lord Knight สายพ่นตอนเลเวลเก้าสิบเก้าเนี่ยก็ให้อัพแบบนี้นะฮะนั่นก็คืออัพ Dex เก้าสิบครับผม Vit เก้าสิบ แล้วก็ Int หกสิบนะครับผมเอ้ยถามว่า Strength ไม่มีเลยเหรอใช่ครับผมไม่มีเลยนะครับผมเพราะสกิล rune พ่นเนี่ย มันไม่อิงกับค่า Strength นะผมไม่อิงกับ Attack นะฮะมันอิงกับ Max เอช พี แล้วก็ Max เอช พี ล้วนๆนะครับ ส่วน Dex เนี่ย อัพไว้เพื่อเอารองเท้า Temp นะครับผมแล้วก็ช่วยลดล่าอีกนิดหน่อยนะครับดังนั้น status มันเลยออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับผม แค่เห็น status ก็งงแล้วใช่ไหมว่ามันเก็บเลเวลยังไงนะครับผมดังนั้นเราไปต่อเลยดีกว่านะครับกับเรื่องการอัพสกิลนะครับการอัพสกิลตอนเป็น Swordsman นะครับผมให้อัพ Sword Mastery หนึ่งแล้วก็ Two Hand Mastery สิบนะครับผมอ่าอันนี้คือตอนแรกๆเนี่ยเรายังเก็บเองไหวไงยังสู้องสู้ออกได้สบายๆนะครับผมแล้วก็อัพ Increase เอช พี Recovery สิบนะครับผม Blast ห้านะครับ Magna Break ห้านะครับ Provoke แปดนะครับ Endure สิบนะฮะอ่าก็คือหลักๆเนี่ยเป็นสายลากนะครับผมก็ต้องอัพ Endure สิบไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคอันนี้คือสกิลของนักดาบนะครับ ต่อมานะฮะสกิลของ Lord Knight นะครับผม Lord Knight เนี่ยเราจะมีสกิลเก็บเลเวลหนึ่งสกิลนั่นก็คือ Cashing Spiral นะครับผมซึ่ง Cashing Spiral เนี่ยมัน อิงกับ Attack ก็จริงนะครับผมแต่มันอิงกับน้ำหนักของอาวุธด้วยนะครับดังนั้นผมแนะนำให้เข้าร้านค้าอาวุธของพอนเตล่านะครับไปซื้อหอกมานะครับ นี่เข้ามาอันด้านในนะผมว่าฮอน dealer ตัวในนะ ซื้อนี่ครับผม Lance นะครับ ถามว่าทำไมต้องเอา Lance นะครับผมเพราะ Lance เนี่ยมันเป็นอาวุธที่น้ำหนักเยอะ มากๆนะครับผม กับ เอ็น พี ซี นะฮะ เนี่ย มันจะมีแหละมี Lance นะครับผมแล้วก็มี Halberd นะฮะซึ่งเราเอา Lance ดีกว่านะผม halberd สองรูเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากครับเอา Lance ธรรมดาเนี่ย Lance โง่ๆเลยแหละครับผมไปตีบวกที่ เอ็น พี ซี นะผมก็ตีสักบวกฮะบวกเจ็ดบวกเก้าก็ได้นะผมเพราะมันเป็น lance ร้านค้าแล้วไงโอลิก็ถูกนะผมก็เคาะๆไปให้มันได้บวกเจ็ดบวกเก้านะครับ แล้วเราก็ไป Cashing Spiral ทุกตัวเลยครับผมก็ไล่เก็บเลเวลทั่วๆไปเลยนะ คือ Star Pro เนี่ยถ้าจะให้ Cashing ทีเดียวตายได้เนี่ย ต้องใส่สักบวกเจ็ด lance นะครับ แล้วก็เคลือบไฟนะครับ มันรู้สึกจะ Cashing ทีเดียวตายได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นแมกมาลิงเนี่ยต้องเคลือบน้ำนะ แต่ผมไม่ไม่ชัวร์ว่ามัน Cashing ทีเดียวตายไหมนะครับ อ่ะอันนี้ต้องไปลองดูนะผม คือถ้าแบบ เอ๊ะ ตัวไหนมันไม่ตายเนี่ยลองเคลือบเข้าไปนะผม เคลือบเนี่ยน่าจะตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะมันก็เกือบเกือบหมื่นแล้วล่ะ คือมอนที่เลเวลต่ำกว่า เก้าสิบเก้า เนี่ย เกินหมื่นมันมีไม่เยอะหรอกครับผม ดังนั้นผมว่า Cashing น่าจะทีเดียวตายเกือบหมดนะครับ ถ้ามันแพ้ธาตุด้วยนะยิ่งสบายใหญ่เลยนะครับ โอเค ก็หลังจากอัพ Cashing Spiral เอาไว้เก็บเลเวลแล้วนะครับผมก็อ่าบางคนก็อาจจะไปอัพเป็น Two Hand Quicken นะครับผมใช้ดาบสองมือตีไปนะครับ บางทีแบบเอ้ยตอน เอช พี หมดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ดาบสองมือตีเอานะครับ ก็อัพตัว Riding หนึ่งนะผมแล้วก็ Cavalry Mastery หนึ่งนะครับ เพื่อเอาไปขี่มังกรต่อนะครับ อันนี้เราจะไม่ขี่เป็ดนะ เราจะรอขี่มังกรทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไปอัพพวก Berserk นะครับ อัพตัว อัพ Parry นะครับผม อัพ Spear Dynamo นะครับ อัพ Aura Blade นะฮะ คือมันเป็นสกิลที่เราใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่ก็อัพอัพไปเถอะนะครับผม คือ point มันเหลือเยอะมากอะนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปอัพตัว Bandit Spear Level สอง ขึ้นไปด้วยนะผม ซึ่งผมแนะนำให้อัพเก้าไปเลยก็ได้นะ เผื่อเราลากปุ๊บแล้วก็เก็บเองได้นะครับผม คือ Bandit Spear Level สองเนี่ยมันเอาไว้เป็นทางผ่านของท่าหอกของคลาสสามเผื่อใครแบบเอ้ยเล่นสองสายไง เป็นพ่นเป็นหลักครับผม แล้วว่างๆก็หยิบหอกขึ้นมาใช้ร้อยหอกเก็บเลเวลอะไรแบบนี้นะครับ อ่าก็อัพเผื่อไว้เฉยๆนะผม แต่ถ้าใครไม่เอาก็ไม่เป็นไร แต่เอาจริงๆคือ point มันเหลือนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ อ่า Spear Mastery สิบนะครับผม หลักๆก็จะประมาณนี้แหละเรื่องของสกิลนะครับ ก็เอาจริงๆแทบจะใช้แค่ Cashing Spiral เก็บเลเวลยัน เก้าสิบเก้า นั่นแหละครับผม แล้วก็เรามี Int อยู่แล้ว Int ตั้ง หกสิบนะครับผม กด เอช พี กันเหลือๆนะครับผมนั่งพักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ เอช พี เต็มแล้วนะฮะ มา มาดูเรื่องของสวมใส่กันดีกว่านะครับผม อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ Rune Knight เนี่ย คือ rune สายพ่นเนี่ยตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งจนถึงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย มันจะเป็นสายลากอยู่นะผม เพราะมันเก็บเวลเองแทบไม่ค่อยได้อะนะครับ มีดีหน่อยก็คือ Cashing ช่วงก่อน เก้าสิบเก้า เนี่ย พอหลัง เก้าสิบเก้า ไปส่วนใหญ่จะรับหน้าที่เป็นตัวลากมากกว่านะผม จนกว่าเราจะมีนู่นอ่ะ อัพพ่นน้ำพ่นไฟอะไรพวกนี้ถึงจะเริ่มมาเก็บเลเวลเองได้นะผม แต่จริงๆกว่ามันจะแรงเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นไปแหละนะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือพยายามเก็บตังอะไรพวกนี้ฟาร์มของให้มันคือ rune สายพ่นเนี่ยเน้นสองอย่างครับผม Max เอช พี กับ Max เอส พี นะครับ ดังนั้นอะไรที่มันเพิ่มสองอย่างเนี้ยดีนะครับ มาเริ่มกันที่หมวกแล้วกันนะครับผม หมวกเนี่ยถูกและดีนะครับผมวาเลนไทน์นะครับนี่ครับหมวกอันนี้นะผมถูกและดีนะครับ มีความสามารถในการเพิ่ม Max เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Max เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันราคาค่อนข้างโอเคนะ ถ้าเทียบกับหมวกอื่นๆนะคือเราไม่ได้เน้นความแรงอะไรนะหมวกสมหมวกเสืออะไรช่างมันนะครับผม เอาหมวกเพิ่ม Max เอช พี เข้าไว้นะครับ อ่า นี่คืออย่างแรกนะผมใส่ส่วนหัวนะครับ คือเราไว้ลากด้วยไงนะครับผมถึกทนนะครับ ชอบนะฮะ ส่วนชุดเกราะนะครับผม ชุดเกราะเนี่ย จริงๆใส่พวกอ่า เมลทองก็ได้นะเนี่ยอย่างเมลทองเนี่ย Max เอช พี บวกสามเปอร์นะผมก็โอเคนะครับหรือว่าถ้าใครแบบเอ้ยเป็น Lord Knight แล้วอ่ะ ไปใส่เซต ยู อาร์ ก็ได้นะครับ เนี่ย ยู อาร์ Plate เนี่ยครับผมเพิ่ม Max เอช พี ทุกๆการอัปเกรดนะครับผมสักบวกเจ็ดบวกแปดอย่างเงี้ยนะฮะก็ได้ Max เอช พี มาแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ข้อเสียของมันคืออันนี้มันไม่มีสล็อตนะ มันไม่มีสล็อตนะครับผมแต่ถ้าเราใส่ครบเซตเนี่ยจะเพิ่ม Max เอช พี บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าเยอะนะครับผมแล้วก็กันการโจมตีไร้ธาตุอีกห้าเปอร์นะผมกันกึ่งมนุษย์อีกห้าเปอร์นะครับใส่ครบเซตนี่เรียกว่าถึกทนพอสมควรเลยนะอ่าแล้วก็เซต ยู อาร์ เนี่ยค่อนข้างจะถูกมากนะผมถ้าเทียบราคาแล้วเนี่ย เนี่ยชุดแค่ประมาณ สองหมื่น อย่างเงี้ยประดับ ห้าหมื่น นะอันนี้คือเซิร์ฟ Chaos นะผมดันลาเชลเปิดแล้วนะเซิร์ฟไหนดันลาเชลไม่เปิดก็ประดับประมาณยี่สิบล้านนะครับ ดังนั้นไปเปิดดันลาเชลกันซะนะครับ อ่าแมนอย่างเงี้ยโอ้ราคาถูกถูกนะฮะ อ่าคือเซต ยู อาร์ เนี่ยเป็นเซต starter ก็ได้เพราะมันราคาถูกมากนะผมส่วนการ์ดถ้าใครอยากหาใส่อ่ะ ถูกๆก็ปิโกปิโก้นะครับผม นี่ฮะ บวก Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ลองหาดูแล้วกันนะครับอันนี้มันถูกดีนะครับผมมันมีอย่างอื่นอีกนิดหน่อยแหละนะครับแต่อันนี้มันถูกกว่านะครับ โอเคต่อมาอาวุธนะผมเป็น Rune Knight นะครับโอเคต่อมาครับผมข้ามอาวุธไปแล้วกันอาวุธก็ใช้เป็นแลนด์ เอ็น พี ซี ไปนะครับผมเอาแค่แทงสตาร์โปให้ตายแทงแม็กมารีให้ตายก็พอนะครับผม อ่ะพวกเสื้อคลุมนะครับผมพวกเสื้อคลุมเนี่ยก็ถ้าให้เอาแบบดีๆง่ายๆหาง่ายๆหน่อยก็คือเนี่ยครับผมเป็นมัฟทองก็ได้นะผมมัฟทองก็ใช้ได้ทุกอาชีพนะฮะ Max เอช พี บวกสามเปอร์นะครับ แล้วก็ใส่เป็นเลดี้การ์ดนะครับผมกันไร้ การการโจมตีไร้ธาตุสิบห้าเปอร์การการโจมตีไร้ธาตุยี่สิบเปอร์นะผมหรือว่าถ้าใครแบบงบน้อยนะครับใช้เป็นฮาร์ปี้ก็ได้นะนี่ครับฮาร์ปี้เนี่ยกันการโจมตีไร้ธาตุสิบห้าเปอร์นะผมคือน้อยกว่าเลดิกอะแต่ราคามันถูกกันกว่ากันเยอะนะครับรองเท้าก็ถ้าเอาง่ายก็คือใน cash shop ครับผมรองเท้าทองครับผมแต่ถ้าแบบเอ้ยเอาดีขึ้นนิดนึงนะครับผมก็จะมีหลายอย่างนะครับผมเช่นอ่ะ ยู อาร์ นะครับผมแน่นอนว่าของดีราคาถูกนะครับ ยู อาร์ Grave เนี่ยนะครับมันจะ รู้สึกจะมีสล็อตนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ หรือไม่งั้นก็ใช้เป็นพวกนี่ครับ Sprint Shoe ก็ได้นะ Sprint Shoe ก็โอเคนะผมช่วย regen เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ จี บวกหนึ่งมีสล็อตด้วยนะครับแล้วเราก็ไปใส่การ์ดไอ้นี่ก็ได้ครับผม Go นะครับนี่ครับ Go Asidas นะครับผม จะเพิ่ม Max เอช พี เอช พี สี่เปอร์เซ็นต์ นะผมและถ้ารองเท้าต่ำกว่าบวกห้าอีก ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นแปดเปอร์นะผม Max เอช พี แปด Max เอช พี แปด นะครับ เอช พี Regen บวกอีกห้าเปอร์นะผมใส่กับ Sprint Shoe ก็กลายเป็น เอช พี Regen สิบเปอร์แล้วนะครับก็ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะหรือว่าถ้าใครมีงบจะอันนี้ก็ได้ครับผมไม่ว่ากันนะครับ เสื้อคลุมไฟนะผมมาจากไข่สุ่มไข่สุ่มอันเนี้ย อีไข่ชิปสลีปชิปเอกเนี่ยนะผม ก็ป้องกันไฟสิบเปอร์ผมโดนน้ำแรงขึ้นสิบเปอร์นะครับสะท้อนการโจมตีกายภาพอีกสิบเปอร์นะครับผมอันนี้ดีเหมือนกันแต่ราคาแพงมากนะครับอ๋อแล้วก็อีกอันนึงนะผมรองเท้านะฮะ รองเท้า Dex นะครับ นี่ครับ อันนี้ใส่ได้ตอนเป็นอ่า Rune Knight แล้วนะ คือความสามารถของมันที่เราต้องการก็คือเมื่อ Dex ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมจะลด Fix Cast Time ลง ศูนย์จุดห้า วินะครับผม คือไอ้ ศูนย์จุดห้า วิเนี่ยมันสำคัญมากตอน rune พ่นครับผม เพราะมันจะทำให้พ่นแบบพ่นกดปุ๊บออกปั๊บนะฮะ ซึ่งดีมากๆแล้วก็เพิ่มการโจมตีระยะไกลบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยแหละทำให้เราพ่นแรงขึ้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะ แต่มันต้องทำ Int แต่มันต้องทำ Dex ให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะผม ซึ่งมันต้องอ่าพอสมควรเลยทีเดียวต้องเร็วเลเวลเยอะนิดหนึ่งนะครับ ถึงจะใช้ไอ้ Temporal Dex คุ้มนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าจะออฟนะผมให้ออฟเป็น Expert Archer นะครับผม Expert Archer จะทำให้การโจมตีระยะไกลแรงขึ้นอีกนะครับ ต่อมาครับเครื่องประดับนะครับผมเครื่องประดับเนี่ยก็เล่นง่ายครับผม ก็เซต ยู อาร์ ไปเลยแล้วกันนะครับ เพิ่ม Max เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถือว่าโอเคเลยอ่ะนะครับ ของดีราคาถูกราคาหลักหมื่นนะผมคุณภาพหลักแสนนะฮะ นี่แหละครับผม ห้าหมื่น เท่านั้นมีสล็อตด้วยนะครับ เพิ่ม Max เอช พี ให้เราด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งครับผมมัฟลืมอันนี้ไปนะครับผม Face Warm นะฮะ Giant God Snake Skin นะครับผมมัฟ Face Warm นะครับผมใส่คู่กับ Temporary ต่างๆครับผมไม่ว่าจะ Temp Dex Temp อะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม Max เอช พี สิบห้า เปอร์ Max เอช พี ห้า เปอร์นะครับผมจริงๆอันนี้ก็ได้นะเออผมลืมอันนี้ไปนะครับตอนแรกๆอ่าอันนี้ใส่ได้ทุกอาชีพด้วยนะผมใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งด้วยนะครับ อ่าถ้ามีสล็อตจะแพงนิดนึงครับผมถ้าไม่มีสล็อตก็ถูกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ อ่ามันมีออฟของมันอยู่นะครับผมเช่นออฟบวก Vit ออฟบวก Int อะไรพวกนี้นะครับ อย่างนี้นะครับซึ่งการออฟเนี่ยมันสุ่มออฟตั้งแต่การ มันสุ่มออฟตั้งแต่ตอนที่มัน drop มาเท่านั้นเลยนะผมไม่สามารถไปออฟเพิ่มได้แล้วนะครับ ก็ถ้าได้แบบออฟดีๆก็ราคาแพงด้วยนะผมและยิ่งถ้าตีบวกสูงๆได้เนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางการเล่นของ Lord Knight สายรอพ่นนะครับผมก็นั่นแหละพอเป็น Rune Knight ก็ลากกันยาวๆครับผมลากกันจนนู่นอ่ะร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบอ่ะถึงจะแบบ ใช้จริงจังได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเลยด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ